สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้เดียก็จะมาพูดถึงการไปเรียนภาษาที่จีนเป็นเวลา 1 ปี จริงๆมันเป็นเหมือนกับการมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ มารีวิวให้แบบเพื่อนๆฟังมากกว่า ขอแนะนำตัวก่อนนะคะว่าเราอะไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้มหาวิทยาลัยตงหวานะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็หาข้อมูลเยอะมากว่าแบบเฮ้ยจะไปเรียนที่ไหนดีจะอะไรยังไงดีแล้วเหมือนคนทำคลิปอะมันก็มีแต่ว่าเหมือนแต่มันก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นเราก็เลยเหมือนอยากมาแชร์สำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยกำลังตัดสินใจหรือว่าลังเลใจว่าจะไปดีไหมอะไรเงี้ยก็ถ้าลองฟังคลิปนี้ดูแล้วเผื่อมันจะมีผลในการตัดสินใจของเพื่อนๆมากขึ้นนะคะก็ ไปเริ่มกันเลยที่อย่างแรก คือตอนนั้นอะเราอยู่ประมาณปี 4 แล้ว แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยจะจบไปทำอะไรดี เพื่อนบางคนก็เลือกที่จะไปเรียนต่อแบบป.โทเลย บางคนก็ไปทำงานอะไรเงี้ย ส่วนตัวเราคือแบบเรายังไม่รู้ว่าเราอยากทำอะไรอะแล้วตอนนั้นอะเพื่อนก็มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเออเนี่ยเรียนจบแล้วไปเรียนภาษาที่จีนกันไหม เราก็แบบเอ้ยไปเรียนภาษาที่จีนเฮ้ยน่าสนใจว่ะ คือพ่อเราอะเป็นคนจีน แต่ลูกพูดจีนไม่ได้ นั่นแหละ แล้วเราก็เลยมีความแบบเอออยากเรียนภาษาจีนอยู่แล้วด้วยลึกๆอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจเออไปแล้วก็ไปหาเอเจนซี่ไปหาอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็สมัครปุ๊บๆแล้วก็ไปเลย สรุปก็คือเราไปแต่เพื่อนไม่ได้ไป นั่นแหละ เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะ ไปเรียนภาษา 1 ปี แต่ต้องบอกก่อนว่าเราอะไปเรียนประมาณปลายปีที่แล้วใช่ไหม ปี 62 ซึ่งตอนนี้พอจบเทอม1ปุ๊บ กลับมาไทยช่วงปิดเทอม แล้วก็ไม่ได้กลับไปอีกเลย เพราะว่าตอนนี้มันติดโควิดอยู่ แล้วก็เลยจะมาบอกว่าแบบเออตอนนี้1เทอมอะมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะได้กลับไปไหมก็ต้องรอดูนะคะ เพราะว่า ของอะไรก็คือแบบยังอยู่ที่นู่นอยู่เยอะมากเลยที่หอ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือการหาข้อมูล เรารู้แล้วตอนนี้ว่าเราอยากไปเรียนที่จีน แต่เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะสมัครไปเอง หรือว่าเราจะหาเอเจนซี่ สำหรับเดียเนี่ยคือตอนนั้นมันปี 4มันยุ่งมาก ต้องทำ senior project นู่นนี่นั่นใช่ไหม ก็เลยหาเอเจนซี่สมัครแล้วก็ให้เขาจัดการให้เราหมดเลย ถ้าคนที่จะแบบไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีความยังไงละเอียดเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นนิดนึง แต่จริงๆอ่ะมันก็น่าจะทำได้นะ เพราะว่าหน้าเว็บของบอร์ดของมหาลัยพวกเนี้ยมันมีบอกวิธีทำอยู่แล้ว แต่เราแค่ต้องเป็นคนแบบละเอียด เพราะเราต้องรับผิดชอบเองทุกขั้นตอนไง แล้วแต่ว่าข้อดีข้อเสียก็คือต่างกัน ไปเองต้องละเอียด แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่า แต่ถ้าไปเอเจนซี่อย่างเงี้ย เราก็ต้องมีค่าแบบดำเนินการของเอเจนซี่ นั่นแหละคือข้อแตกต่าง ต่อมาพอเราไปสมัครเอเจนซี่แล้วบอกพี่เขาว่าเออพี่คะหนูอยากจะไปเรียนที่ประเทศจีนนะคะ ไปเรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยคำถามที่เขาถามเรากลับมาก็คือเราอยากไปเรียนเมืองไหน มหาวิทยาลัยอะไร ตอนนั้นอะเราก็ไม่รู้ว่าเราอะจะอยากไปเรียนเมืองไหนใช่ไหมก็หาข้อมูลเยอะมาก คือแต่ละเอเจนซี่อะเขาก็จะมี list มหาลัยที่เขา จะส่งเด็กไปอะแตกต่างกัน เราก็ต้องถามเขานะตรงเนี้ย ไอตอนนั้นอ่ะมันก็มีหลายมหาลัยมาก มีกวางโจว มีเซี่ยงไฮ้ มีปักกิ่ง มีต้าเหลียน มีแบบหลายอันใช่ไหม เราก็ต้องรู้ด้วยว่าสำเนียงของแต่ละเมืองมันไม่เหมือนกัน ถ้าสำเนียงแบบกลางแท้ๆแบบ ที่แบบเป็นจีนกลางแท้ๆส่วนใหญ่อะก็คือจะเป็นที่ปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ แล้วตอนนั้นอะคือเราก็อยากได้สำเนียงแบบกลางแท้ๆด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยมีตัวเลือก2อันก็คือปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ใช่ไหม แล้วเราก็มาดูว่า2เมืองเนี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไง ถ้าเซี่ยงไฮ้อะก็จะออกแนวแบบวัยรุ่นหน่อยแบบยังไงแฟชั่นฟู่ฟ้า เพราะว่าเมืองเขาจะแบบเหมือนเป็นยุโรปแบบมีที่ช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นเยอะ มีสถานที่เที่ยวเยอะ ปักกิ่งก็คือมีสถานที่เที่ยวเยอะเหมือนกัน แต่ ปักกิ่งจะออกเน้นไปทางแบบประวัติศาสตร์อะไรแบบนั้นมากกว่า แล้วก็แต่ข้อเสียของทั้งสองเมืองเลยนะ ก็คือแบบมันมีฝุ่นแบบมันมีฝุ่นเยอะเหมือนกันทั้งสองเมืองอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นที่เราจะไปอ่ะเราศึกษาแล้วว่าปักกิ่งมันมีเยอะกว่า เราก็เลยเบนไปแบบเซี่ยงไฮ้ สรุปเลยก็คือเราเลือกเซี่ยงไฮ้ พอเลือกเซี่ยงไฮ้เสร็จก็ต้องมาดูอีกว่าจะเลือกมหาวิทยาลัยไหน แล้วตอนนั้นอะคือมัน no idea มาก มันแบบ blank อะว่าแบบเอ้ยจะไปมหาวิทยาลัยไหนดีอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นเราก็พิมพ์ไป มันมีอะไรนะ มหาวิทยาลัยหนึ่งซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าอะไรกับตงหวาเนี่ยแหละ แล้วเราก็เหมือน search หาทั้งสองมหาวิทยาลัยเลยว่ามีคนทำรีวิวหรือมีคนแบบ มาเล่าไหมว่าแบบมอเป็นยังไงอยากเห็นหออยากเห็นแบบที่เรียนโรงอาหารนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนเราจะไปเราก็คิดเยอะมากว่าเฮ้ยหอจะเป็นยังไงโรงอาหารจะเป็นยังไงเอ้ยจะไปอยู่ได้ไหมต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยอยู่หอเลยตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเราก็อยู่บ้านเพราะว่าบ้านเราอ่ะใกล้มอมากแล้วก็เลยมีความกังวลเป็นพิเศษนิดนึง แล้วตอนนั้นก็พอไป search ตงหวาใช่ไหมก็มีพี่คนนึงที่เขาทำช่อง YouTube อ่ะ ชื่อ Rome Together อ่ะเขาแบบเหมือนยังไงอ่ะแบบเขาฉายคือเขาไม่ใช่ฉายเขาถ่ายให้ดูเพราะว่าเขาอ่ะไปเรียนเหมือนพี่เขาไปเรียนต่อมาใช่ปะแล้วเขาก็ถ่ายให้ดูว่าหอเป็นแบบนี้นะโรงอาหารเป็นแบบนี้นะแล้วก็เลยแบบตัดสินใจเลยว่าโอเคงั้นไปตงหวาเลยแล้วตอนนั้นก็คือทำ senior project ด้วยมันก็แบบยุ่งๆก็แบบโอเคพี่คะหนูไปมอนี้เลยค่ะพี่จัดการให้หนูนะคะหนูอยากอยู่หอเดี่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็บอกพี่เขาไป แต่ว่า มันก็จะมีเรื่องอีกอย่างนึงนะคะอันนี้คือแบบตามองสคริปต์นิดนึงเพราะเราแบบ list ไว้เยอะมากแบบกลัวมันตกหล่นอะไรเงี้ยเราต้องดูด้วยนะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ ถ้าเลือกมหาวิทยาลัยเนี้ยหรือเมืองเนี้ยจะไปอยู่ได้ไหมอากาศหนาวมากไหมเซี่ยงไฮ้อ่ะมันมีทั้งร้อนแล้วก็หนาวใช่ปะตอนหนาวอ่ะพีคๆมันก็ประมาณ0หรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งถือว่ายังรับได้อยู่ถ้าบางคนเลือกไปอยู่แบบฮาร์บินต้าเหลียนอะไรเงี้ยต้องดูด้วยนะว่าตัวเองเป็นคนที่แบบอยู่อากาศหนาวๆมากๆได้ไหมอะถ้าอยู่ไม่ได้หรือแบบทนอากาศหนาวมากๆไม่ได้ขนาดนั้นนะเวลาไปอยู่มันก็จะทรมานนึกออกปะเพราะว่ามันต้องใส่เสื้อผ้าหลายชั้นมากๆเลยอะไรแบบนั้นอะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองเป็นคนกินอาหารแบบไหนสมมติถ้าคนที่กินเผ็ดแบบไม่ได้เลยอะแต่เลือกไปเรียนที่แบบฉงชิ่งซึ่งเป็นเมืองที่ แบบอาหารส่วนใหญ่คือเผ็ดไปหมด เพราะว่าอาหารเผ็ดของเขาคือแบบพวกหม่าล่าอะไรเงี้ยคือดัง อย่างเงี้ยมันก็ต้องเลือกให้ถูกว่าเราไปเหมาะกับเมืองไหนอะไรอย่างงี้ด้วย อันนี้คือแบบ เป็นข้อที่เราใช้ในการที่แบบช่วยเลือก สถานที่ที่เราจะไปเรียนนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายเราจะแบ่งเป็น 2 อันนะ ค่าใช้จ่ายก็คือก่อนไปจีนกับตอนอยู่ที่จีน อันนี้คือแบบคร่าวๆนะ เพราะว่า แต่ละคนมันก็ไม่ค่อยเท่ากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าค่าใช้จ่ายตอนก่อนไปจีนอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ว่ามีอะไรบ้าง ถ้าค่าเรียนภาษาเฉยๆนะ 1 ปี ก็จะอยู่ที่ 108,900 บาท แล้วก็จะบวกมีแบบค่าทำวีซ่า ค่าดำเนินการสตาฟนู่นนี่นั่น รวมแล้วทั้งหมดที่เราต้องจ่ายให้เอเจนซี่ก่อนไปจีนอ่ะ ก็คือจะอยู่ที่ 114,500 บาท อันนี้คือเบ็ดเสร็จแล้วตอนที่เราอยู่ไทยเราจ่ายตอนที่เราจะสมัคร แล้วพอไปที่จีนเสร็จมันจะมีค่าเปลี่ยนวีซ่าให้แบบเราอยู่ได้ระยะยาว 1 ปี 800 หยวน แล้วก็จะมีคือค่าหออย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าแต่ละคนเลือกอยู่หอประเภทไหน ถ้าเซี่ยงไฮ้อะคือมันแพงอยู่แล้ว เพราะว่าเซี่ยงไฮ้ค่าครองชีพมันสูงที่สุดนี่ในจีน แล้วเราอะเลือกที่จะอยู่หอเดี่ยวใช่ไหม ค่าหอ 1 เทอมจะตกอยู่ที่ 12,350 หยวน หรือถ้าตีแบบกลมๆง่ายๆเลยนะ 1 เทอมมันประมาณ 130 วันอย่างเงี้ย ก็คือตีกลมๆคูณ 5 ไปอยู่ที่ 61,750 บาท ซึ่งก็คือแบบแพงมาก แล้วแต่ว่าถ้าคนที่ไปอยู่แบบหอเป็นแบบหอคู่ หอ 3 คนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็คือราคามันก็จะแบบเหมือนเกือบหารครึ่งไปเลยอ่ะ มันก็จะถูกกว่ามาก แล้วก็พอไปถึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะสมัครแบบค่าเน็ตอะไรนู่นนี่นั่นก็จะมีค่าแบบพวกนั้นเพิ่มขึ้นมาอีก ค่าเน็ต ค่าซิม แล้วก็ที่มอที่เราไปอ่ะ แต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันใช่ปะ พวกค่าน้ำค่าไฟอ่ะ บางมหาวิทยาลัยอ่ะ คือเขาจะไม่คิด ถ้าอยู่หอใน แต่มหาวิทยาลัยตงหวาคิดทุกอย่าง คือค่าน้ำอย่างเงี้ย ค่าน้ำเวลาเราจะอาบน้ำอุ่นอ่ะ คือน้ำเย็นอ่ะฟรี แต่น้ำอุ่นอ่ะเสียตังค์ คือเราจะต้องมีบัตรนักเรียนใช่ไหม เดี๋ยวเราไปหยิบบัตรนักเรียนนะแป๊บนึง นี่นะทุกคนก็จะเป็นบัตรนักเรียนที่ต้องใช้เวลาที่แบบเข้าห้องหรือว่าไปเรียนอย่างเงี้ย มันก็จะติดขึ้นตึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็เวลาสมมุติเราจะอาบน้ำอุ่นใช่ปะ เราจะต้องเติมเงินลงในบัตรนี้ คือตอนไปครั้งแรกอ่ะ เขาจะให้เราฟรีก่อน 100 หยวน ซึ่งมันหมดเร็วมากทุกคน มันหมดแบบเร็วมากๆ เพราะว่าเวลาเราจะอาบน้ำอ่ะ มันจะมีเครื่องหน้าห้องน้ำ แล้วเราก็เอาบัตรเนี้ยไปวางไว้หน้าเครื่อง เสร็จแล้วเราก็จะเห็นเงินขึ้นแล้ว พอเห็นเงินขึ้นเสร็จเวลาเราไปอาบน้ำอุ่นเปิดปุ๊บเงินมันจะไหลลงอ่ะ เราจะเห็นเงินไหลลงแบบไหลลงลงลง ยิ่งถ้าคนที่อาบน้ำนานนะ คือแบบ หมดตัวแน่นอน เพราะว่าตอนเราไปอะแรกๆเรายังอาบน้ำเย็นได้เพราะอากาศมันร้อน แต่พอไปเรื่อยๆอะเฮ้ยทุกคนอาบน้ำเย็นไม่ไหวอะมันหนาวเกินอะเพราะว่าอากาศมันหนาวขึ้นเรื่อยๆใช่ปะแล้วน้ำอะมันไม่ใช่แค่เย็นแบบบ้านเรา มันเป็นเย็นตามสภาพอากาศที่มันหนาวข้างนอกอะคือเราหมดเงินไปกับการเติมน้ำอุ่นเนี่ยแบบ ค่อนข้างเยอะจริงๆ แล้วก็ค่าไฟเนี่ยก็คือแบบ หมดไปกับฮีตเตอร์เยอะเหมือนกัน เพราะว่าค่าไฟอ่ะมันจะจ่ายเป็นเหมือนมันจะมีหน่วยให้ดูใช่ไหม200หน่วย120หยวน แล้วแรกๆเราก็ไม่รู้เว้ยเราก็งงๆถามเพื่อนเพื่อนก็งงๆเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจ่ายค่าไฟยังไง มันเหมือนต้องจ่ายบนเว็บ แล้วคือพอจ่ายบนเว็บเสร็จอะเหมือนจะต้องไปบอกพี่ยามที่อยู่หน้าหออะว่าเราจ่ายแล้วนะ แล้วเขาก็จะติ๊กให้เราใช่ปะแล้วเราอะไม่รู้ เสร็จแล้วเราก็จ่ายแต่เราไม่รู้ไง ไม่ได้ไปบอกเขา เขาก็ไม่ได้ติ๊กว่าเราจ่ายแล้ว มันมีอยู่วันหนึ่งเราตื่นมาเสร็จแล้วไฟทั้งห้องคือดับไปหมดเลยเว้ย เราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปเดินไปบอกเขาข้างหน้า แล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยครั้งหน้านะอย่าลืมมาบอกด้วยนะ เนี่ยเราต้องดูหน่วยนะ ถ้าหน่วยมันใกล้หมดอ่ะต้องเติมตังค์เติมตังค์เสร็จก็ต้องไปบอกเขาข้างหน้านะ ไม่งั้นมันก็จะดับแบบนี้แหละอะไรเงี้ย เนี่ยก็แบบ เป็นประสบการณ์ก็แบบงงๆนิดนึง แต่ว่าเออมันก็แบบ ก็สนุกดีอะแบบแปลกๆว่าเออเพราะว่าปกติเราไม่เคยต้องไปอยู่หอเอง ไม่เคยต้องไปอะไรอย่างงี้เองอะไรอย่างงี้ไง เหมือนมันก็ต้องพึ่งตัวเองมากขึ้น นั่นแหละ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนเลย ว่าเราช้อปปิ้งเยอะมากแค่ไหน เพราะว่าพอไปแล้วอะทุกคนรู้จักแอปที่มันชื่อว่าเถาเป่าใช่ปะ คือแอปเนี้ยมันทำให้เรา เสียเงินเยอะมากๆ แบบมากๆมากๆมากๆจริงๆ ถ้าคนที่ไม่ควบคุมตัวเองอะนะ มันจะแบบ แป๊บนึงมันจะแบบปิ้ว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 เงินปลิวไปเลยอะเพราะว่าพอไปอยู่แล้วอะมันจะใช้จ่ายด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือจ่ายอย่างเดียว แทบไม่ต้องใช้เงินสดเลยอะมันเลยเหมือนมันง่ายแล้วมันก็เร็วไปหมด ถ้าคนไม่ช้อปปิ้งอะสามารถประหยัดได้นะ เพราะว่ามันมีข้าวโรงอาหาร ซึ่งข้าวโรงอาหารนะแบบไม่แพงเลย ถือว่าแบบถูกมากๆแล้วถ้าเทียบกับข้าวอะไรข้างนอกอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าข้าวข้างนอกอะมันจะตกอยู่ประมาณ แค่หน้ามอนะ ก็ประมาณ30หยวนอะไรประมาณนี้แล้วอะ30 25หยวนอะไรเงี้ย ตามเนี้ย แล้วยิ่งถ้าในห้างก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้าเป็นข้าวในโรงอาหารใช่ไหม ถ้าเป็นพวกกับอะมันจะเป็นแบบ 0.6 หรือบางทีก็1หยวน2หยวนแล้วแต่ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวพร้อมกับอะก็จะอีกราคานึง แต่ก็คือถ้าเทียบกับข้างนอกก็คือถือว่าถูกมาก ถ้าตีแบบคนแบบประหยัดเลยนะ แบบอยู่แบบไม่ได้กินข้างนอกเยอะมาก แต่ก็มีกินข้างนอกไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นอะมันจะตกอยู่แบบ ประมาณ 3,000 หยวนนี่คือแบบ ประมาณแบบคนที่ประหยัดหน่อยนะแบบกินข้าวโรงอาหารบ่อยๆอะไรเงี้ยจะประมาณ 3,000 หยวน ก็ประมาณ 15,000 15,500 บาทไทยแบบตีง่ายๆอ่ะเพราะว่า มันก็จะตกประมาณ100ประมาณตีง่ายๆคือ100หยวนต่อวันอย่างเงี้ย ก็ประมาณ500บาท คือถ้ากินข้าวโรงอาหารทั้ง3มื้อยังไงมันก็อยู่ได้อยู่แล้ว อันนี้คือเหมือนแบบไม่ได้กินข้าวโรงอาหารทั้ง3มื้อด้วยนะ ตอนเช้าก็คือแบบไปซื้อข้าวที่โรงอาหารกิน กลางวันเรียนเสร็จก็มากินข้าวโรงอาหารอะไรเงี้ย แล้วเย็นก็คือเหมือนออกไปเที่ยวหน่อยอะไรเงี้ย ก็คือยังอยู่ในงบนี้ได้ ถ้าไม่ช้อปปิ้งเยอะก็คือสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องควบคุมตัวเองอะว่า การใช้เงินอะมันก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้อะแล้วก็เหมือนถ้าใครแบบที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็อาจจะทำเหมือนแบบ list จดไว้ก็ได้ในมือถืออะเพราะว่าพอมันเห็นเป็นตัวเลขเงินออกเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ย ไม่ได้แล้วนึกออกปะเออนั่นแหละก็จะเป็นประมาณนั้น ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการทำวีซ่า อย่างเราสมัครเอเจนซี่ใช่ไหม คือวีซ่าที่เราต้องไปทำอ่ะก่อนไปจีนอ่ะมันจะอยู่ได้แค่3เดือน ซึ่งตอนที่เราสมัครไปอ่ะเราเปิดเทอมเดือนกันยาวันที่9กันยา ซึ่งพี่เขาก็แนะนำว่าเออทำประมาณแบบช่วงปลายกรกฎาไหมหรือว่ากลางกรกฎาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราต้องเผื่ออีกว่าพอเราไปมัน3เดือนก็จริง แต่เราต้องเผื่อพอเราเข้าเมืองจีนไปแล้วมันยังต้องอยู่ได้อีกระยะหนึ่ง ตอนไปอยู่จีนอ่ะเราก็ต้องรีบไปเปลี่ยนให้เป็นเรียกว่าอะไรนะ resident permit ที่มันจะแบบอยู่ได้แบบปีนึงยาวๆอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถเข้าออกประเทศจีนได้หลายๆครั้ง เออ นั่นแหละคือ resident permit ที่เราจะต้องไปเปลี่ยน ถ้าคนที่ไปเรียนเป็นเวลา1ปีนะคะ แล้วพอเราไปถึงใช่ปะมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะพาเราไปตรวจร่างกายของมอเรานะเขาจะพาเราไปตรวจร่างกายเขาจะมีนัดวันแล้วก็พาเด็กๆไปตรวจ แล้วก็ไปยื่นเรื่องทำวีซ่าอะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็เขาก็จะยึดพาสปอร์ตเราไป แล้วก็เหมือนเราก็รอแล้วเขาก็จะส่งพาสปอร์ตกลับมาให้ ส่วน ไอ้ขั้นตอนการทำวีซ่าเนี่ยมันนอกจากจะต้องตรวจสุขภาพเพราะมันต้องมีใบยืนยันสุขภาพร่างกายเราใช่ปะแล้วก็ต้องมีใบยืนยันว่าเราอาศัยอยู่ที่ไหน แล้วก็มีใบแบบพวกพาสปอร์ต application form แล้วก็ admission notice อะไรพวกเนี้ยแบบเพื่อนๆก็ลองไปดูนะ แต่ของมอเราอ่ะเขาก็จะมี list ให้เลยว่าต้องมีเอกสารตามนี้ คุณต้องเตรียมตามนี้ แล้วก็มันจะต้องมีใบที่พักใช่ปะว่าเราพักอยู่ที่ไหนสำหรับเด็กหอในอย่างเงี้ย เด็กหอในมออ่ะมหาวิทยาลัยจะออกให้อยู่แล้วว่าเราอยู่ที่นี่อยู่ในมอนะเขาก็จะไม่อะไรใช่ปะแต่สำหรับเด็กหอนอกอ่ะ คืออันเนี้ยที่ถามเพื่อนมานะเพื่อนเราอยู่หอนอกใช่ไหม ใบพวกเนี้ยจะต้องไปขอที่สถานีตำรวจที่ใกล้บริเวณหอที่คุณไปจองพักอะ่ะเออแต่เราไม่รู้รายละเอียดมาก แต่ว่ามันรู้สึกจะเป็นประมาณนี้แหละ เรื่องต่อมานะคะ เรื่องการจัดกระเป๋าสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยนะ ที่ต้องเตรียมเลยก็คือยา คือไปที่นู่นน่ะมันก็อาจจะหาซื้อได้ใช่ปะแต่ว่าส่วนใหญ่เหมือนเขาจะขายเป็นอารมณ์เหมือนยาจีนอะไรพวกนี้แล้วก็ยาต่างประเทศอะมันก็มีแหละแต่ว่า คือนึกออกปะเราอะไม่เก่งภาษาแล้วเราไปเรียนภาษาแล้วถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเราจะไปสื่อสารภาษาบอกเขายังไงอะไรเงี้ยมันก็คือยากเราก็เตรียมไปแบบเท่าที่เราเตรียมไปได้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างตอนที่เราไปอะมันมีอยู่วันนึงเหมือนอาหารเป็นพิษแล้วเราอะไม่มียาที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารเป็นพิษเลยแต่โชคดีที่มีน้องคนไทยคนนึงอะเขามีนั่นแหละก็คือแบบมันเป็นความโชคดีด้วยที่น้องเขามีอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาแบบ เราต้องระวังเรื่องท้องนิดนึงเพราะเขาเป็นเหมือนธาตุอ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นั่นแหละทุกคนก็ควรแบบเตรียมไปพวกยาพารา ยาแก้ท้องเสีย ยาแก้แพ้แก้หวัดอะไรที่มันเป็นแบบเบสิกเบื้องต้นอะแล้วก็อยู่ที่คนด้วยว่าแบบแต่ละคนอะมีโรคประจำตัวไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เตรียมไปให้พร้อมเรื่องยา แล้วก็เรื่องของกินใช่ไหมเราก็จะเตรียมแบบ อีพวกอะไรอะไอพวกผงซองที่เอาไปผัดง่ายๆพวกนั้นหรือว่า เราก็เตรียมน้ำจิ้มสุกี้ไปอันนี้คือกินหมดเลยน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็เครื่องปรุงอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าใครแบบทำอาหารไหมหรือไม่ทำอะไรอย่างงี้นะแล้วแต่คือจริงๆอ่ะอาหารที่นู่นมันก็กินได้แหละมันอร่อยเลยนะแต่ว่าบางทีเราก็คิดถึงอาหารไทยไงเราก็เตรียมพวกผงซองง่ายๆอะไรพวกเนี้ยไปทำได้ แล้วก็พวกสกินแคร์อะไรพวกเนี้ยก็เตรียมไปก็ได้ไม่ต้องไปซื้อที่นู่นเพราะว่ามันก็แพงกว่าเหมือนแพงกว่าซื้อที่ไทยนะพวกของสกินแคร์ counter brand หรือนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเตรียมไปก็ได้ง่ายๆเพราะเราใช้อยู่แล้วแล้วก็เอาไป แล้วก็แนะนำมากๆอย่างเราไปเมืองที่แบบมลพิษเยอะอย่างเงี้ย ก็แบบเน้นแบบพวกอะไรนะที่แบบป้องกันฝุ่นนิดนึงก็ดีเพราะต้นไปคือแบบสิวอุดตันขึ้นหนักมากแบบสิวขึ้นเยอะจริงๆแบบเพราะว่าน่าจะอากาศไม่ค่อยดีด้วยอะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องการเปิดบัญชี การเปิดบัญชีเนี่ยคือเราอะเปิดบัญชีก่อนแล้วที่ไทยเราเปิดตอนนั้นเราเปิดธนาคาร ICBC สาเหตุต้องเปิดที่ไทยเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับพอเราไปอยู่ที่นู่นอะ พ่อแม่เราก็จะโอนเงินเข้าบัญชีนี้ใช่ไหมแล้วพอเราไปถึงบัญชีไทย ICBC ของไทยพ่อแม่โอนเข้ามาเสร็จปุ๊บพอเราไปถึงที่จีนปุ๊บเราก็ต้องไปเปิดบัญชี ICBC ของจีนอีกทีนึงเพราะว่าสาเหตุที่ต้องไปเปิดบัญชี ICBC ของจีนอีกทีนึงเนี่ยเพราะว่าบัญชีไทยอ่ะไม่สามารถเชื่อม WeChat Pay กับ Alipay อะไรพวกนี้ได้เลยต้องเป็นบัญชีจีนเท่านั้นแล้วเวลาพอไปเปิดเสร็จใช่ไหมเราเชื่อมจ่ายได้เสร็จเวลาพ่อแม่โอนเงินมาบัญชีไทยเราก็จะถอนเงินจากบัญชีไทยแล้วก็เอามาใส่ในบัญชีจีนเพื่อที่จะใช้จ่ายเงินแค่ในมือถืออย่างเดียวนึกออกใช่ปะแต่ว่า เงินที่ตอนที่เราแบบถอนมาจากบัญชีไทยเนี่ยมันก็จะเป็นค่าเงินของที่ประเทศไทยในเวลานั้นๆที่เราถอนออกมานะเวลาถอนก็แนะนำว่าให้ถอนแบบทีเดียวไปเลยก็ดูค่าเงินหน่อยแล้วก็โอเคถ้าตอนนี้เรารู้สึกโอเคกับค่าเงินอันนี้ก็ถอนแล้วก็โอนไปเลยทีเดียวก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าสมมุติเราไปเรียนปีนึงอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เปิดบัญชีไทยอ่ะเพื่อที่จะถอนเงินมาแบบ 2-3 เดือนถอนทีหรืออะไรเงี้ย เราจะแบกเงินทั้งหมดไปใช้เวลา 1 ปีอะซึ่งมันก็คือมาบางคนอาจจะทำแต่ว่ามันก็ไม่ปลอดภัยอะนึกออกปะเออนั่นแหละ แต่ว่าตอนไปอะก็ต้องมีพกเงินสดที่เป็นเงินจีนไปด้วยนิดหน่อยนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้เลยทันที ก็ต้องมีติดตัวไว้หน่อย มันก็ยังใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าคนที่นู่นใช้แต่มือถือ แล้วไม่ใช้เงินที่เป็นแบงค์แบงค์แล้วมันยังใช้ได้นะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะของคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวจะมาต่อรอบ 2 แบบเมาส์มอยว่าแบบเฮ้ยอยู่จีนอะไรเป็นยังไง การเรียน การเข้าหอ การไปเที่ยว การเดินทางอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาต่อวิดีโอต่อไป อันนี้ก็มาพูดถึงหัวข้อสุดท้ายกันก่อนว่า เล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหม เล่น Facebook Instagram อะไรพวกเนี้ย YouTube ได้ไหมที่ประเทศจีน ตอบเลยว่าถ้าเพื่อนๆไม่สมัคร VPN นะคะ ก็คือเล่นไม่ได้ เล่นได้แค่แบบ WeChat อะไรของเขาที่เขาเล่นกันอะไรพวกเนี้ย ก็คือถ้าจะไปอ่ะเราก็แนะนำว่าให้สมัคร VPN ไว้ ทุกคนก็เข้าไปง่ายๆในแอปอะในแอป ถ้าใช้ Apple ก็ App Store ใช่ไหม ถ้าใช้อะไรนะ Android ก็ Play Store ก็เข้าไปดูเลยแบบอะไรอะพิมพ์ไปเลย VPN มันก็จะมีหลายอันมาก มี Ladder มี Astrill มีหลายอันมาก เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลดูได้ แล้วก็สมัครแล้วแต่คนว่าจะสมัครเป็นรายปี รายเดือนอะไรแบบเนี้ย ถ้าสมัครพวกนั้นก็สามารถเล่นได้ แต่บางทีมันก็ไม่ได้เสถียรเป๊ะอะไรขนาดนั้น มันก็ต้องทำใจนิดนึงอะแต่ว่ามันก็ถือว่าแบบโอเคนะเล่นได้ เพราะตอนเราไปอะเราก็แบบเออสมัครแล้วก็เล่นได้ปกติเลย ก็จะเป็นเท่านี้นะคะในคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะคะว่าจะมาเมาส์มอยอะไรกันต่อบ้าง คือ part ต่อไปอ่ะเราจะมาพูดถึงการเดินทางในเซี่ยงไฮ้ใช่ปะการใช้ชีวิต การไปเที่ยว การแบ่งเวลา แล้วก็อาหารการกินเป็นยังไง ข้อที่ควรระวังเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนไปอ่ะก็คือเรียนค่อนข้างยากเหมือนกันนะที่แบบเราไปแล้วเราเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาเมาดีกว่านั่นแหละ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ก็ไปแล้ว